รู้ไหมว่าราเมนเส้นนี้ใช้เวลานวดกว่า แปด ชั่วโมง และก็เคี่ยวซุปนานถึง แปด ชั่วโมงเต็ม ใครที่ชอบเส้นราเมงไม่ควรพลาดสำหรับใครที่ชอบร้านอาหารดีๆเนี่ยวันนี้จะพาไปลอง Oishi Ramen เริ่มด้วยเมนูฮิตอันดับหนึ่งนั่นคือทงคัตสึเทมปุระราเมนซุปทงคัตสึเข้มข้นเส้นโมโตเมนเหนียวนุ่มเทมปุระกรอบๆจุ่มซุปร้อนๆเนี่ยอร่อยมากต่อด้วยมิโซะชาบูราเมนซุปมิโซะหวานมันเนื้อชาบูบางๆนุ่มละลายในปากและสำหรับคนที่ชอบเผ็ดต้องนี่เลยทงคัตสึทันทันราเมนซุปเผ็ดแต่ไม่แสบกลมกล่อมพร้อมกับหมูชาชูนุ่มๆ แล้วถ้าใครชอบแบบฟิวชั่นนะตัวนี้เลยราเมนกะเพรากรอบเส้นราเมนแบบผัดไทยใส่กุ้งหมูสับกะเพรากรอบๆความลงตัวแบบเนี้ยหาที่ไหนไม่ได้แล้ว และเมนูนี้ผมชอบมากที่สุดก็คือราเมนหอยลายผัดพริกเผาให้หอยลายมาเยอะๆเนื้อหนึบๆได้กลิ่นพริกเผาหอมมันและได้ความเผ็ดนิดๆอร่อยแบบติดใจถึงใจสุดๆสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเส้นที่นี่ก็จะมีข้าวหน้าปลาซาบะซอสเทริยากิปลาย่างหอมๆเนื้อนุ่มๆเข้ากันกับข้าวดีมากๆและสำหรับใครที่มีบัตร เค ที ซี เนี่ยมื้อนี้ เค ที ซี มีโปรต่อที่ หนึ่ง รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อทานครบ ห้าร้อย บาทต่อ sales slip และสมาชิกบัตรเครดิต เค ที ซี เจ บี ซี เนี่ยใช้จ่ายบัตรครบทุก หนึ่งพัน บาทต่อ sales slip รับ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นรางวัลตั๋วเครื่องบินพร้อมบัตรกำนัลจำนวน ห้า รางวัลรางวัลละ สอง ที่นั่งรวมเป็น สิบ ที่นั่ง ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบฟรีๆเลย แต่รีบเลยนะครับ เพราะจะหมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แล้ว ใครที่ชอบกินราเมน แนะนำกด save คลิปนี้ไว้ไปบอกต่อเพื่อนๆ และช่วยไปกินกันเลยนะครับ